เวโค้ชปูมาเล่าให้ฟังหน่อย ซื้อ1แถม10หรือเปล่า
โอ้โห <laughs> เป็นลมค่ะ นี่ครับผม ISO HD ครับ Whey Protein Isolate เนี่ยนะครับผมเป็น Whey Protein ที่มีพลังงานต่ำใช่ไหมครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงครับ แต่ว่าแบรนด์อื่นเขาก็ทำกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเลยสร้างตัวของ ISO HD มาเนี่ยสำหรับสาย lean คือคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินแบบจริงจัง โดยเฉพาะครับ ผมใส่ในส่วนของ wheat fiber นะครับ แล้วก็ตัวของ psyllium husk นะครับ psyllium powder นั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะครับ ที่เป็นไฟเบอร์ที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะหาได้นะครับผม มาใส่ไว้ในตัวของเวย์โปรตีนด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เราอิ่มเร็ว อิ่มนาน ช่วยควบคุมความหิวความอยากอาหารได้ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมใส่ตัวของ L-leucine เข้าไปเนี่ย เพิ่มเข้าไปอีก 0.7 กรัม คือตัวของ ISO HD เนี่ยนะครับ จะมีตัวของ L-leucine สูงกว่าเวย์โปรตีนทั่วไปทั้งหมดนะครับ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ถ้าดูในงานวิจัยคือเพิ่มได้สูงขึ้นถึง 4 เท่าเลยทีเดียว จากการกินเวย์โปรตีนธรรมดาเนาะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของครีเอทีน ผมใส่ครีเอทีนเข้าไปในตัวของ ISO HD ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการลดไขมัน หรือว่าต้องการที่จะแบบควบคุมน้ำหนักนะครับ ลดไขมันส่วนเกินสร้างซิกแพคครับ ISO HD คือเป็นเวย์โปรตีนที่ตอบโจทย์มากที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ในท้องตลาดนะครับ ต้นทุนสูงมาก แต่ผมขายแค่ 1,190 บาทต่อซองแค่นั้นเองนะครับ